วันนี้มารีวิวตัวนี้สายรัด งานสวยของ Master Master Lock ร้อยกว่าบาทร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบาท งานสวยอะ่ะคือแบบดูดีเลย ถ้าถามผมคืองานมันสวยดีที่ผมซื้อนะ ใช้แบบ อันไม่กี่ตังค์ไม่กี่สิบบาทได้ไหมก็ได้นะ แต่ผมซื้ออันนี้มันได้ความทนทานกว่านะครับ ด้วยตัวเนื้อไนลอนที่เขาทำมาด้วยยางยืดที่มันดูจะ คงทนกว่าโดยเฉพาะยี่ห้อนี้ Master Lock นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงจริงๆผมมีแล้วนี่ ผมมีมาแล้วนี่เห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้นะห่วงเหล็กนี่คือแบบแข็งแรงมากแล้วก็ให้ตัวได้เพื่อที่เราจะปรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สกรีน Master Lock มาชัดเจน ยางยืดนี้ถือว่า elastic ดี ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปรัดไอตัวประกัดดีกว่าผมว่าเพราะว่าไอตัวประกัดเองของผมเนี่ยตัวยางยืดมันก็เริ่มเสื่อมแล้วผมก็เลยซื้อมาสองเส้น เอาไว้ใช้กับเจ้าทูน่า นะตัว Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ กับตัว ประกัดผมที่เป็น Honda ซี ที หนึ่งสองห้านะเดี๋ยวไปดูว่ายังไง แต่โดยรวมผมว่า work ดี เอาไว้รัดของเวลาที่เราขนของอะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยผมให้เพื่อนๆดู เผื่อบางทีแบบว่าเราอยากจะรัดเข้าของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย มันก็ แล้วแต่เราจะดีไซน์จุดยึดแต่ผมซื้อมาสองเส้นนะ ถ้าจะรัดสั้นผมก็คล้องแบบนี้ แล้วผมก็รัด เห็นไหมเราก็ยึดของได้ละ เรียบร้อย เวลาจะขนของอะไรเงี้ย แต่ถ้าผมอยากจะรัดยาวผมก็มีนะเพราะว่าผมมีสองเส้นไง แล้วก็สามารถที่จะแบบคล้องได้ เห็นไหม อยู่ แล้วงานคือดีมากนะ มันก็จะเรียกว่า รัดของแล้วมั่นใจขึ้นเพราะว่างานสายมันถือว่าแข็งแรงมาก โดน ยู วี ก็ยังแบบว่าไม่ได้เปื่อย ของมันดีอะนะอืม